นิทานเรื่องอะไรครับ
แม่ไก่
พ่อไก่
คนกวัก กระจุกกระเด็ก
เออแล้วก็แม่ไก่อะไร
คนกวัก กระจุกกิ๊กกิ๊ก
เออแม่ไก่อะไรเนี่ย
แม่เปิด
แม่ไก่อะไร
คนเหมียว
อะไรก็
ไอ้งามาได้ น้องเจ้ากู
เออเล่นอะไรครับ
เบาจิ้ง ดุ
อ่ากำ
แม่จุ้มบุ๊ก
อืมแล้วนี่อะไร พี่อะไร
น้องเจ้ากูกัน
อะไร
เจ้าเหมียว
ลูกไก่ได้ยินเสียงแม่แล้วยังไง กลางอะไร
กังพี่ กระดับ กระดูก กระดูก
เจี๊ยบอะไร เจี๊ยบอยากอะไรครับ เจี๊ยบอะไร อยากใส่อะไรครับ
ไปแดง
อุ้ย แล้วอะไรอีก
อืมก็จะกู
พี่น้องร้องร้องอะไร
เด้งเด้ง
ตะ
กะ
ตะอะไร
จะเป็น จะเป็น
เสียง
ปี อ
โอ้แล้วยังไงแล้วยังไง
ืม
พลอยแดงทำไม พลอยแดงทำไมครับ
ไม่ได้ไม่ได้หรอก แล้วมันแหลมมา
พลอยแดงทำไมนะครับ
มันจะเป็น
แย่งทำไม
เด้งก็กินไม่ได้
แล้วทำยังไงทิ้ง
เสียงู
สิ่งมีค่าคืออะไร
ก็กินไม่ได้หรอก
อ๋อสิ่งมีค่าคืออาหารแล้วข้าวอะไร
บ้านหนูแดง
ไม่ใช่พี่น้องเราต้องอะไรกัน
รักกัน
ไม่ ไม่อะไรกัน
กัน
ไม่แข่งแย่งกันแบ่งอะไรครับ
วันนั่งโลก